พ้นตัวอาจจะถึงขั้นล้มละลายได้จำเป็น ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องกระชับอำนาจลดองค์กร ของประเทศให้เล็กลงที่สุดเนี่ย เพื่อที่จะให้ประเทศรอดพ้นจากการล้มละลายให้ได้นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศเหตุการณ์สำคัญคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญในระหว่างนี้ เริ่มต้นก็นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นก็โล่งใจ นะครับแนวโน้มรอดมาตรการรีดภาษีของสหรัฐอเมริกาเผยเบื้องหลัง ทำการบ้านนะครับก่อนบินไปพูดกับทรัมป์ ในสิ่งที่ทรัมป์อยากได้ยิน นายกรัฐมนตรี อิชิบะแสดงความสบายใจเชื่อญี่ปุ่นไม่ถูกอเมริกันรีดภาษีหนักเนื่องจาก ตอนไปเยือนทำเนียบขาวได้อธิบายให้ทรัมป์ตระหนักว่าแดนอาทิตย์อุทัยเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ BBC เผยเบื้องหลังความสำเร็จของอิชิบะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเพราะเขาเตรียมทำการบ้านมาอย่างหนัก ดังนั้น แทนที่จะไปเผชิญหน้าเขากลับเลือกพูดในสิ่งที่ทรัมป์อยากได้ยิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสนอการลงทุน1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับ ในขณะที่ทรัมป์ก็ยืนยันต่อสายคุยวลาดิเมียร์ปูตินแล้วหลายครั้ง แต่บอกไม่ชัด นะครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นกับยูเครนตอนนี้จะจบลงอย่างไร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าได้พูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางโทรศัพท์ เกี่ยวกับการยุติสงครามในยูเครนตามรายงานของนิวยอร์กโพสต์นะครับถือเป็นการสนทนา กันอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกระหว่างปูตินกับผู้นำของสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่ช่วงปี 2022 เป็นต้นมา ในขณะที่ทรัมป์ก็เชื่อสหรัฐอเมริกาอาจจะมี น้อยกว่าคาดนะครับโดยเฉพาะหนี้ ที่มหาศาลถึง 36.2 ล้านล้านเพราะ โกงกันอย่างมโหฬาร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับระบุในวันอังคารที่ผ่านมาอาจจะแบกหนี้น้อยกว่าที่คิด และที่เป็นเช่นนั้นเพราะมีการโกงเกี่ยวกับการชำระเงินของกระทรวงการคลัง ในความคิดเห็นที่บอกกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ระหว่างบินไปชมเกมซูเปอร์โบว์ในนิวออร์ลีนนะครับสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับหนี้สาธารณะอยู่ที่ 36.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา อ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาที่รับบทบาทกลางในระบบการเงินโลก ทรัมป์ มอบหมายหน้าที่แก่อีลอน มัสก์ในความทะเยอทะยานยกเครื่องรัฐบาลกลาง ซึ่งโหมกระพือการประท้วงในวอชิงตัน นะครับคำกล่าวหาต่างๆว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังละเมิดกฎหมาย กระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลของทรัมป์แสดงความวุ่นวาย แก่ปฏิบัติการต่างๆของหน่วยงานนะครับรัฐบาลกลางหลายแห่ง และก่อความกังวลด้านความเป็นส่วนตัวและความมั่นคง เนื่องจากสามารถเข้าถึงบันทึกที่อ่อนไหวเกี่ยวกับการชำระเงิน และค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ มีการระบุจากเบนเซนนะครับ บอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคณะทำงานของมัสจะเข้าถึงระบบการชำระเงินเพียงเฉพาะการดูเท่านั้นและการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการหยุดการชำระเงิน จะดำเนินการโดยหน่วยงานอื่นนะการควบคุมระบบการชำระเงินของมัสได้รับอนุมัติจากสกอต เบนเซน นะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่และผู้ที่ไม่โอนอ่อนผ่อนตามจะถูกจำกัดเช่นเจ้าที่อาวุโสคนหนึ่งที่ถูกพักงาน หลังจากที่จะปฏิเสธ นะครับมอบสิทธิการเข้าถึงระบบให้กับมัสตามรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ นะครับ หลังจากมีคำพิพากษามัสก็เผยว่ากระทรวงการคลังและกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลเห็นพ้องกำหนดให้ชำระเงินของรัฐบาลที่กำลังดำเนินอยู่ทั้งหมด ต้องชี้แจงแต่ผลในรูปแบบของความเห็นรวมในนั้นด้วยจำเป็นจะต้องมีการจำแนกประเภท การฉ้อโกงและความสิ้นเปลืองทั้งหลาย จะถูกกำจัดออกไปแบบเรียลไทม์ รับประกันได้ว่าการคอร์รัปชันในปริมาณที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนในหน่วยงานของรัฐบาลแห่งนี้จะถูกเปิดโปง มัสบอกก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์บน X และแพลตฟอร์มที่เขาเป็นเจ้าของ ในขณะที่ทรัมป์ ไม่สนอธิปไตยใคร อยากซื้อเป็นเจ้าของฉนวนกาซา เปิดทางชาติอื่นฟื้นฟูบางส่วน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเผยมีความมุ่งมั่นจะซื้อและเป็นเจ้าของฉนวนกาซา แต่อาจเปิดทางให้ประเทศอื่นในตะวันออกกลางนะครับร่วมฟื้นฟูบางส่วนของดินแดนแห่งนี้นะครับหลังจากเกิดการปะทะระหว่างอิสราเอลนะครับ กับกลุ่มฮามาสยาวนานกว่า 1 ปี สื่อสหรัฐอเมริกาก็มีการแฉ นะครับแคนาดา นะฮะ ขออภัยฮะ สื่อสหรัฐอเมริกาแฉแคนดิเดต ผู้นำหน่วยความมั่นคงสหรัฐอเมริกา ถูกบังคับบททดสอบวัดความจงรักภักดีต่อทรัมป์ เจ้าหน้าที่ซึ่งถูกวางตัวเป็นแคนดิเดตหัวหน้างานด้านความมั่นคงแห่งชาติหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆของสหรัฐอเมริกา ถูกบังคับให้ต้องทดสอบว่าพวกเขา เชื่อ หรือไม่เรื่องที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกโกงชัยชนะในศึกเลือกตั้งปี 2020 รวมถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์อื่นๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Washington Post นะครับ ในขณะที่ จัดหนักไม่มีพักเลยนะฮะทรัมป์ก็เตรียมสั่งขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียมนำเข้า 25% แถมจะรีดภาษีตอบโต้ทุกประเทศ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะเริ่มบังคับใช้มาตรการรีดภาษีอลูมิเนียมที่นำเข้า สหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมจากเดิม 25% โดยเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดในการปฏิรูปนโยบายการค้าครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เพื่อไปชมการแข่งขันฟุตบอล นะครับอเมริกันฟุตบอล ที่เมืองนิวออร์ลีนทรัมป์ระบุว่าคำสั่งรีดภาษีเหล็กอลูมิเนียมจะถูกประกาศในวันจันทร์ทรัมป์ยังบอกอีกว่าจะเริ่มใช้มาตรการ รีดภาษีตอบโต้ ในวันอังคารวันพุธโดยมีผลเกือบจะทันทีทุกประเทศทั่วโลก โดยเทียบเท่ากับภาษีศุลกากร ที่ประเทศเหล่านั้นเรียกเก็บจากสินค้าของอเมริกันซึ่งรายได้หลักนะเคยเป็นเรื่องของเหล็ก ที่เกิดขึ้นผลิตจากสหรัฐอเมริกา ในขณะที่คิมจองอึนก็เมินทรัมป์แบะท่าขอสานสัมพันธ์ เดินหน้าเสริมเขี้ยวเล็บ กองกำลังนิวเคลียร์ คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือแสดงออกมาวิพากษ์วิจารณ์การร่วมมือ3ฝ่ายระหว่างสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ และญี่ปุ่นว่าเป็นการโหมกระพือความตึงเครียดในภูมิภาคพร้อมประกาศกร้าวว่าโสมแดงมีมาตรการตอบโต้ ซึ่งรวมไปถึงการเสริมเขี้ยวเล็บ กองกำลังนิวเคลียร์อย่างไม่หยุดยั้ง นะครับ ก่อนหน้านั้นทรัมป์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการพบกับนายกรัฐมนตรี ชิเงรุนะครับแห่งญี่ปุ่น ว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของตนจะสานสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือพร้อมแสดงความกังวลเกี่ยวกับผู้นำญี่ปุ่นเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของทางฝั่งโสมแดง นะครับ ในขณะที่อีลอน มัสก์นะฮะก็คุณก็เรียกร้องปิดสื่อแห่งรัฐ Voice of America นะครับผลาญเงินเต็มไปด้วยพวกซ้ายจัด มหาเศรษฐีอีลอน มัสก์นะครับหัวหน้ากระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาล เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรียกร้องให้ปิด สถานีวิทยุ Radio Free Europe Radio Liberty นะครับ และสำนักข่าว Voice of American ระบุว่าสื่อทั้งสองแห่งดีแต่ผลาญเงินของผู้เสียภาษี และเต็มไปด้วยนักเคลื่อนไหวฝ่าย ซ้ายจัด นะครับ RFE และก็ RL ถูกจัดตั้งตั้งแต่ปี 1950 เพื่อแพร่กระจายข่าวสารโฆษณาชวนเชื่อ โปรสหรัฐอเมริกาและตอบโต้โซเวียต ในยุโรป และเดิมทีปฏิบัติหน้าที่โดย CIA ส่วน Voice of American จัดตั้งในช่วงปี 1940 เพื่อตอบโต้โฆษณาชวนเชื่อของฝั่งนาซี เพื่อเบี่ยงมามุ่งเน้นสหภาพโซเวียตในปี 1947 ทั้งนี้สื่อมวลชนทั้งสองแห่งได้รับเงินทุนจากสภาคองเกรส และรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเป็นผู้บริหารจัดการ คุ้มโดยตรงนะครับควบคุมโดยตรงขณะที่มันอยู่ใน ภายใต้สำนักงานสื่อระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหน่วยงานของทางฝั่งรัฐบาลกลาง ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ นะครับสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่าง ตั้งกระทรวงขึ้นมานะครับให้อีลอน มัสก์นะครับเป็นผู้นำในการจัดการ นะครับการสร้างกระทรวงขึ้นมาเนี่ยก็มีเจตนาหลักเลย เพื่อทำให้องค์กรของสหรัฐอเมริกาเป็นองค์กรขนาดเล็ก เพื่อที่จะใช้หนี้ฮะซึ่งก็มีรายงานว่าหนี้ที่คงค้างในระบบอยู่ ของสหรัฐอเมริกามีมากถึง 36.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา อีลอน มัสก์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการฉ้อโกง นะครับและก็จะปิดหน่วยงานสำคัญสำคัญหลายหน่วยงาน Voice of American นะครับแล้วก็สื่อของสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็จะมีการปิดสถานีวิทยุ Free Radio นะครับ Voice of American สื่อมวลชน2แห่งสื่อเป็นสื่อมวลชน นะครับฝ่ายซ้าย นะครับที่ทำการตอบโต้ ฝั่ง รัสเซียเป็นสำคัญ นะครับแล้วก็เคยกระจายแล้วก็มีอยู่ในสหรัฐอเมริกานอกนั้นก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยเคยมีมาก่อน อยู่ในภาคอีสาน นะครับสื่อนี้ก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิด ให้นิยมชมชอบไปยังฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยมีทาง CIA นะครับเป็นผู้ดำเนินการตอนนี้อีลอน มัสก์นะครับผู้รับผิดชอบกระทรวงใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับก็ออกมาระบุชัดเจนว่า เรื่องของ Free Radio กับ Voice of American สองสื่อนี้นะฮะซึ่งแพร่กระจายข่าวไปทั่วโลกเนี่ยนะครับจะถูกปิดลงอย่างเป็นทางการทรัมป์บอกว่าเปลืองงบประมาณนะครับสาเหตุหลักๆทั้งสองกรณีในการปิดลดองค์กรให้เล็กลง นะครับสาเหตุหลักๆเกิดจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน ทำให้สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับสภาวะหนี้ล้นพ้นตัวอาจจะถึงขั้นล้มละลายได้ จำเป็น ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องกระชับอำนาจลดองค์กร ของประเทศให้เล็กลงที่สุดเนี่ย เพื่อที่จะให้ประเทศรอดพ้นจากการล้มละลายให้ได้นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน